ช่างกล้องฟินแลนด์
อากาศแจ่มใสมากเลยนะคะ วันนี้จะมี คนมาเยอะกันเลยนะคะ ได้สังเกตเห็นแล้ว ตอนนี้เป็นในช่วงเช้าพิธีการผูกพัทธสีมาก็ยังไม่เริ่มนะคะ พิธีจริงๆเริ่มก็ประมาณเก้าโมงครึ่ง ก่อนหน้านั้น ดิฉันได้มาที่นี่แล้วตั้งแต่วันพฤหัสนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่สองกรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง ได้มีพิธีสำคัญสำคัญในทุกๆวัน จากที่เมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายมีการ ประชุมของสธยนะคะ แล้วก็ เป็น โอกาสสำคัญด้วย ได้มีการเลือกตั้ง คณะกรรมการบริหารของสธย ในครั้งใหม่นะคะ ดิฉันอยากจะ สรุปให้ ทราบคร่าวๆนะคะ เผื่อที่ท่านที่สนใจ ว่าผลการเลือกตั้งนั้นเป็นอย่างไร โดยที่ว่าการเลือกตั้งก็คือคณะกรรมการบริหาร แล้วก็จะมีตำแหน่งสำคัญสำคัญ อยู่สี่ อย่างนะคะ ก็คือว่ามีการเลือกประธานคณะกรรมการบริหาร แล้วก็เลขา ประชาสัมพันธ์ และสุดท้ายที่สำคัญก็คือเหรัญญิกนะคะ โดยในทั่วๆไปแล้ว ทุกตำแหน่งจะไม่ใช่ว่าเป็นพระรูปเดียวหรือว่าเป็นท่านเดียวแต่ก็จะมีผู้ช่วยด้วย อย่างของประธานนั้นก็มีรองประธานถึงสองรูป แล้วก็เลขาก็มีผู้ช่วยสี่รูป ประชาสัมพันธ์ก็ยิ่งต้องมีใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสื่อมี เอ่ออิทธิพลมากเลยในการที่จะกระจายข่าว ไม่ว่าจะเป็นในทาง Twitter เป็น Facebook หรือจะเป็น เอ่อ ในลักษณะที่ว่าทำคลิปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยคือว่างานมาก แต่ทางนี้ว่าถ้าเผื่อว่าข่าวแต่ละอย่างแต่ละกิจกรรม ถ้าได้เผยแพร่เผยภาพไป มากเท่าไรนะคะ ก็ยิ่งจะเป็นการกระจายข่าวที่สำคัญให้ทราบกันโดยทั่วๆไป เฮ้ยดิฉันขออนุญาตนะคะเอ่อกล่าวถึงนาม คณะกรรมการทั้งหมด อาจจะเป็นชื่อสั้นๆคร่าวๆนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าสนใจก็เข้าไปในเพจของสธยได้ สธยก็คือเป็นคำย่อของสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป ซึ่งว่าจากการเลือกตั้งนั้นก็จะมีวาระสองปีนะคะ หกห้า หกหก แล้วก็หกเจ็ด แล้วก็ในถ้าเผื่อว่ามีการประชุมของสธยนี่อีก ก็จะมีการเลือกตั้งกันอีกนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านพ้นวิกฤตของโควิด สถานการณ์ตรงนั้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ที่สำคัญมากเลยนะคะ ในการปรับเปลี่ยน เพื่อจะทำให้สหภาพนั้น ได้มี การทำงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของพระธรรมทูตไทยในยุโรปนี้นะคะ โดย ท่านประธานนะคะ ซึ่งว่าเท่าที่ดิฉันได้ดูแล้ว จะว่าเป็นการปรับเปลี่ยนในหลายๆอย่างเลยนะคะ ท่านประธานก็คือท่านหลวงพ่อที่วัดไทยนอร์เวย์นะคะ พระวิมลศาสนวิเทศ ซึ่งเป็นเป็นประธานแล้วก็รองประธานที่คุ้นเคยนะคะ ถือว่าที่ดิฉันมาก็คือว่าเป็นของท่านพระมหาจำเริญเขมวีโร ที่วัด พุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม และรองประธานอีกรูปหนึ่งก็ คือพระวิเทศปุญญาภรณ์ที่วัดพุทธาราม ประเทศ สวีเดน ในส่วนของเลขานุการ ก็คือพระมหาวิวัฒน์ ชาเนสโก ที่วัดพระธรรมกายไลแลนด์อยู่ประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วมีผู้ช่วย ก็คือพระอาจารย์อนุศักดิ์จันทศรีโลที่วัดพุทธวิหารเบอร์ลิน พระมหานง สุมังคะโล ที่วัด นวมินทรราชูทิศ ลิยงประเทศฝรั่งเศส พระ สาธรสันติวัฒน์ จากวัดพุทธภาวนาเวสโรสสวีเดน และรูปสุดท้ายผู้ช่วยเลขาก็คือพระมหาวิทยาจากวัดพุทธธรรมประเทศออสเตรียนะคะ ก็มี อยู่สี่รูปด้วยกัน ในส่วนของที่เป็น ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ ซึ่งประธานหรือเป็นหัวหน้าของฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็คือพระวิเทศภาวนาธรรมจากวัดพระธรรมกายบาวาเรียเยอรมนี มีผู้ช่วยทั้งหมดสี่รูปนะคะ
ขออนุโมทนา
ก็คือพระมหาสุวรรณจากวัดพุทธบูชาฝรั่งเศส
ท่านพระมหาอ๋องสุมังคโร พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาวัด
และพระครูปลัดไพบูลย์กิจจากวัดสมเด็จ
นวมินท ราชูทิศ เรื่องประเทศฝรั่งเศส
เยอรมนี
ร่วมทำบุญสามร้อยยูโรสาธุขออนุโมทนาสาธุ
พระบัณฑิต จากที่วัด ธรรมมังคลารามประเทศ
ท่านพระมหาสังวร สังวระ
สวีเดนแล้ว
คุณวรรณาเทพธรรมคุณวราพรขุนทอง
พระคุณเจ้ารูปที่สี่ก็คือพระมหานิกร
ร่วมทำบุญฝังลูกนิมิต
จากวัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนี
วัดศรี พุทธารามฟินแลนด์จำนวนสองร้อย
ในส่วนสุดท้ายก็คือเหรัญญิก
ขออนุโมทนา
ซึ่งก็มีสองรูป ซึ่งเป็นหัวหน้า
พระมหาอนันต์
ของเหรัญญิกก็จะเป็น
ญาณสิทธิ เจ้าคณะตำบลหนองเวียง
พระคุณเจ้ารูปเดิมนะคะก็คือพระครูกิติธรรมวิเทศจากวัดศรี
หนึ่ง อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
นครินทรวรารามประเทศสวิตเซอร์แลนด์
วัดวชิ อาราม ยูเค เมืองลีสหราชอาณาจักร
ผู้ช่วยก็คือพระมหาสุพจน์
ร่วมทำบุญ เก้าสิบ
วัดเดียวกันค่ะ
อนุโมทนาสาธุ
จากวัดศรีนครินทรวราราม สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะมี สิบห้า รูปนะคะ ที่ประกอบเป็นองค์คณะของคณะกรรมการบริหารของสธย.ในปีนี้ และจะมีวาระทั้งหมดก็คือ สอง ปี ซึ่งก็ขอกราบอนุโมทนาขอแสดงมุทิตาจิตด้วยกับ พระคุณเจ้าทุกรูปเจ้าค่ะ นั่นก็คือรายชื่อของพระคุณเจ้า ที่ ได้รับการเลือกตั้งเป็นคณะกรรมการของสธย.ใหม่นะคะ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ได้มี
จะบอกกล่าว
ผู้คนมากันเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าก็จะใกล้พิธี ซึ่งจะมีการทำพิธี ข้างในศาลานี้นะคะ เป็นในช่วงตอนบ่ายก็จะมีการผูกพัทธสีมาในพิธีสำคัญ
เฉพาะเจาะจง
สำหรับท่านที่สนใจนะคะ
จากเป็นผู้สอบสงลูกศิษย์
ก็ติดตามข่าวสารย้อนหลังได้
วันนี้พระสงฆ์มาจากหลายประเทศเดียวมา
ไม่ว่าจะเป็น พิธีกรรม เป็นคลิป
ทางมาหลายประเทศ
เป็นภาพนะคะ ก็คือที่ของวัดพุทธารามที่ฟินแลนด์นี้เอง
ตั้งแต่ประเทศสวีเดนนี่ก็มาหลายรูปฝรั่งเศสก็มาแล้ววันนี้
หรืออาจจะเป็นช่องทางของสธยเองนะคะ
ลูกศิษย์ลูก
ที่ Facebook หรือว่ามีหลายช่องทางด้วยกันเลย
ที่พระเจ้ามีพระสงฆ์ ญาติโยมสาธุชน
ตอนนี้วิธีการ เผยแพร่ข่าวสารเนี่ยมีอยู่หลาย
มาการบุญกุศลเปิดโอกาสให้ความปลด
แหล่งด้วยกัน ก็
ของลูกนิมิตมีขายในยุโรป
ตามความสะดวกและอัธยาศัยนะคะ ถ้าท่านสนใจก็เชิญติดตามได้
หายาก
เจอกันในช่วงตอนบ่ายๆนะคะ
ยาก ยาก
จะหาโอกาสมาอัปเดตหรือนำเสนอ
การ เวลาไล่ ไล่
ให้ดูลูกนิมิตใกล้ๆตรงนี้นะคะ
ไปมาในวันนี้นะโยม